อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
Military Access เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้นะครับ ไม่ให้กองทัพเราผ่านนะฮะ ถ้าไม่ให้กู กู กูยิงนะ <laughs> เอาเหรออิรัก อันนี้กองทัพอะไร กองทัพที่ยังไม่ได้สั่งงานเหรอ อ๋อพลล่ม อันนี้เป็นพลล่มชาวสยามด้วยสิ นี่ประเทศอะไรวะ อยู่นานปะ โอเค ก็นั่นแหละผสมผสมกันนะครับ พลล่มไทยแล้วก็พลล่มยูนานนี่ยูนาน อันนี้อะไรสักอย่างพวกเมืองขึ้นเราเมืองขึ้นเยอะนะตอนนี้ <laughs> โอเค พลล่มเดี๋ยวไปช่วยตรงเยอรมันหน่อยดีกว่า หรือหรือจะอยู่ตรงนี้ดีวะ งั้นเอาไปเฉพาะพลล่มแล้วกัน นี่ปะปุ๊บ อ่า เอาไปเฉพาะพลล่ม เดี๋ยวเราจะโดดเข้าอังกฤษนะครับ ไปรออยู่ที่เบอร์ลิน โอเค ตั้งเป็นกองทัพยุโรปอีกกองทัพหนึ่งแล้วกัน จึ๊บ โอเค อ่ะมันเป็นสิบเก้ากองวะ เออช่างมันเถอะ ตรงนี้ก็ยังไปได้สวยนะฮะ โอ้ย มึงก็บอมนิวเคลียร์จังวะ มันจำเป็นไหมเนี่ยฮะ มันใช่เรื่องจำเป็นไหมโอ้โห ใจร้อนจริงๆ อ่า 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 โดนทหารไทยไหมเนี่ยไอสัตว์ ไม่โดนนะครับ แต่ว่า โอ้โห <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่แม่งโดนกัมมันตภาพรังสีจนแบบเละเทะตุ้มเป๊ะเปล่าวะ เอ๊ะแต่เคยได้ยินว่าระเบิดนิวเคลียร์สมัยก่อนมันจะไม่ค่อยมีกัมมันตภาพหรือเปล่า มันจะเป็นแบบว่า เป็น เขาเรียกอะไร แอร์ แอร์อะไรสักอย่างครับ เป็นเหมือนแรงอัดอากาศนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับ อ่ะ มึงอย่าทิ้ง กำลังจะบอกว่ามึงอย่าทิ้ง มึงอย่าทิ้งนะ กูจะสั่งยึดสนามบินแล้ว เข้าไปเลย พอแล้วนะ ไม่ต้องทิ้งนิวเคลียร์นะ เดี๋ยวโดนทหารกู นี่ก็จะใกล้เลนินกราด ตอนนี้เลนินกราดเป็นของ อ๋อ โอเคครับ ฟินแลนด์มันมายึดไว้ให้นะ ดี เฮ้ย พอแล้ว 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 โอ้โห เฉียวทหารไทยไปนิดเดียว อีหอย โอเค ยึดสนามบินตรงนี้ อ่า ได้สนามบินแล้ว สนามบินนี้ โอ้ สนามบินเล็กนะครับ จุแค่สองร้อยลำ สบาย โอเค มอสโก ได้แล้วครับ ยึดมอสโกได้แล้ว ดูผลงานสงครามหน่อย คะแนนสงครามเรานำเยอะนะครับ ยี่สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ โอ้ ญี่ปุ่นเยอะกว่าว่ะ ญี่ปุ่น ห้าสิบสอง โอเค ตรงนี้นะฮะ กองทัพ East Asia นี่ ถ้าเกิดว่า จัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ผมจะให้ไปดันตรงนี้เลย นี่ ซาอุนะฮะ แต่ก่อนอื่นนี่ อิรักเป็นของเราปะ อิรักพวกเรา ไม่ อิรัก no faction เหรอ อ๋อ อิหร่านนะพวกเรา แต่อิรัก no faction เดี๋ยวนะฮะ อันนี้เป็นจักรพรรดิ อิรัก no faction วะ ยูซุฟซาลแมน นี่ นี่ชื่อเขาแล้วเนี่ย ยูซุฟซาลแมน ยูซุฟ <laughs> มึงจะเน้นย้ำคำว่ายูซุฟทำไมวะ โอเคก็ เดี๋ยวเราจะต้องขอผ่านทางอิรักนะครับ Military Access เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้นะครับ ไม่ให้กองทัพเราผ่านนะฮะ ถ้าไม่ให้กู กู กูยิงนะ <laughs> เอาเหรออิรัก ถ้าไม่ให้ผ่านนี่กู กูต้องถล่มเลยนะ เพราะว่ายังไงกูต้องไปตีซาอุ หรือจะนั่งเรือไปดี อ่า ทะเลแดงก็เสร็จเราแล้ว นั่งเรือไปก็ได้แต่เสียเวลา มุสแคท มาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราเอากองนี้ อ๋อ กองนี้ไม่มีคำสั่ง ถ้าเราเอากองนี้ขึ้นเรือ ขึ้นเรือที่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มาฝั่งนี้ ใช้เวลานานแค่ไหน ปั๊บ เจ็ดสิบเจ็ดวัน ควรไหมครับ ควรจะรอหรือจะตีอิรักไปเลยดี เพราะอิรักเขาไม่ให้เราเอากองทัพผ่านทาง แบกแดด declare war ไม่ได้เหรอ อ๋อ จะต้อง justify war goal ก่อนลืมไป ยึดแบกแดด สี่สิบห้าวัน ก็ต้องรอ สี่สิบห้า วันถึงจะประกาศสงครามได้ กับ เจ็ดสิบ วัน เจ็ดสิบ วัน ไม่อะ สี่สิบห้า วันลดได้ครึ่งหนึ่ง justify เลยครับ รอประกาศสงครามกับอิรัก ไอ้นี่ไม่ต้องละ ยกเลิกคำสั่ง ยกเลิกคำสั่งครับ ยกเลิกคำสั่งให้หมด เดี๋ยว ยกเลิกคำสั่งให้หมด โอเค เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ก่อน เอาไอ้ติ่งติ่งนี้ก่อน เอาให้หมดแล้วก็คราวนี้ก็ไปเตรียมโจมตีอิรักโอเค บุกเข้าไป โอเคเอ้า ตกลงเข้าได้ไม่ได้เนี่ย ทำท่าเหมือนเข้าอิรักได้ เฮ้ย เข้าได้นี่นะ แต่มันบอกว่าไม่ให้ military access ตกลงเข้าได้ไม่ได้ถ้าเข้าได้กูจะได้ไม่ต้องโจมตีมึง ไม่ได้บอกไม่ได้ อ๋อออกมาแล้วอ๋อเข้าแป๊บเดียวเข้าแล้วโดนไล่ออกมาเลยโอเคงั้นก็สมควรแล้วอิรัก มึงโดนแน่ เนี่ยโดนไล่ออกมา ประจำชายแดนนะครับเตรียมบุกอิรัก เฮ้ยนี่มันดามัสกัส นี่ซีเรีย อ๋อมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเข้าใจละ อ่าซีเรีย อิรัก บุกไปในอิรักก่อน ชื่อ ต้องตีวงอย่างนี้เพราะว่า โอเคเพราะตรงนี้เรามีซาอุเป็นศัตรูนะครับ กรุงริยาด เสร็จแล้ว เอ่อต้องเอาเครื่องบิน ช่วย เตหะรานมีที่เก็บเครื่องบินอ่ามี มีหลายลำอยู่ ของเราเท่าไหร่พันสองอ้อพอเข้าไป ย้ายไปสนามบินอิหร่านครับแล้วก็ เตรียมโจมตีอิรักทางอากาศ เออมันต้องอย่างนี้สิวะ ตรงนี้ไปได้สวยนะครับ กองทัพภาคพื้นยุโรป โอเค มันก็กินไป ตรงนี้ไปเลยดันเข้าไป เข้าไปครับ โอเคโจมตีซะ ฟินแลนด์ก็รอดนะครับเพราะว่ามีทหารของเราคุมให้ อิรักตรงเนี้ยนะ ยังไงก็ต้องโดนใช่ไหม งั้นฟินแลนด์ที่อยู่ตรงนี้ ที่เป็นทหารคุ้มกันนะครับ เปลี่ยนให้เป็น ทหารประจำชายแดนที่จะบุกอิรักทางนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ถ้าสงครามเกิดเมื่อไหร่นะครับ สงครามกับอิรักเกิดเมื่อไหร่ก็โจมตีเลย ตามนี้ โอเค อ่า เครื่องบิน เครื่องบินต้องช่วย โอ้ ฟ้าเขียวอยู่แล้ว นี่สามร้อยลำเป็นอะไร เป็น fighter ให้มาช่วยตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า fighter wing นี่เจ็ตเจ็ตโอเค โอเค แล้วก็ทางนี้ อ่า อย่างนั้น เกิดสงครามขึ้นก็ลุยเลย Justify War Go Honduras อ๋อ เราไปหาเรื่องฮอนดูรัสไปด้วย <laughs> เอาอย่างนี้แหละครับ เป็นประเทศมหาอำนาจมันต้องหาเรื่องคนใช่ไหม มา ฮอนดูรัส เรามีกองทัพภาคพื้นอเมริกาอยู่นี้ใช่ไหม อ่า อเมริกา ยี่สิบสี่ unit ฮอนดูรัส สวัสดี no faction ใช่ไหม declare war แม่งเลย call ally ใช่ไหม ไม่ต้อง call หรอก แค่นี้แหละ ประกาศสงครามกับฮอนดูรัสแล้วครับผม แล้วก็เครื่องบิน โอเค ทุกอย่างเรียบร้อย ทัพเรือคุม น่านน้ำได้ น่านฟ้า โอเค กองทัพบก เตรียมลุย ปั๊บ Republic อ้าว ตกลงฮอนดูรัสก็เลยไป join Union อาระเบีย เพราะว่า เพราะว่าเราโจมตีเขา โอเคได้ ถ้างั้นก็ฮอนดูรัส ฮอนดูรัส ฮอนดูรัส ก็ ก็จอยแล้วเนาะ เออ ใช่ ฮอนดูรัสอยู่ตรงนั้น โซเวียตยูเนียนแพ้ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวดูใหม่ โซเวียตยูเนียนตายไป หกแสน คน <laughs> กรรมของโซเวียตนะครับ โซเวียตยูเนียนตายไป หกแสน คนนะครับ แล้วก็ ซาอุนะครับ อันนี้คือซาอุนะ Arabian Assembly เนี่ย ตายไป เก้า เก้าพัน เยเมนตายไป สองร้อยเก้าสิบ อังกฤษตายไป ห้าแสน ฮอนดูรัสยังไม่ตาย แต่เดี๋ยวจะตายแล้วล่ะ ไป ลุย โอ้ ไม่ใช่เล่นๆไว้ฮอนดูรัส ได้ไหมอ่ะ เนี่ย เจ็ดสิบแปด ยังไม่เขียวเลย เลขยังไม่เขียวเลยนะ ไหวเปล่า นี่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดให้ด้วยเนี่ย เนี่ย ตูมๆในเครื่องบินเราทั้งนั้น เฮ้ย ต้องตีเข้าดิไม่เข้าได้ไง ไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้าใช่ไหมเจ็ดสิบแปดใช่ไหม ตูมน่าเลขเขียวแล้ว <laughs> นิวเคลียร์มหาปลัยโอเคเข้าแล้วครับ <laughs> โอเค จะจะเขียวไหม จะเขียวให้ไหม จะเขียวให้ไหม นับถอยหลังนะห้า สี่ สามสอง หนึ่ง ไม่เขียวใช่ไหมฮะมึงไม่เขียวใช่ไหม มึงไม่เขียว เอาดวงอาทิตย์ที่แสนอบอุ่นไป เขียวแล้ว นิวเคลียร์เหลือหกสิบเอ็ดลูก อ่ะเรามาดูตอนนี้สิ ตอนนี้ฮอนดูรัสตายสองหมื่นแล้ว <laughs> เออก็บอกแล้วให้ยอมดีๆ เรียบร้อยครับไปแล้วฮอนดูรัส อ่า เรียบร้อยครับฮอนดูรัสลงข่าว อ่ะแล้วมันกลายเป็นดินแดนโกเตมาลาล่ะ อ๋อโกเตมาลาเป็นพวกเราโอเคได้ได้ได้ไม่เป็นไร เป็นเมืองขึ้นเราด้วยไม่ใช่แค่พวกเราธรรมดาโกเตมาลาเป็นเมืองขึ้นเรา ถือว่าโกเตมาลาคิดถูกนะครับผมแล้วนี่อะไร อุ๊ย นิการากัวนิการากัวพวกไหน no faction นิการากัวมาอยู่ faction เดียวเราไหมเออไม่เอาดีกว่าเพราะเราจะแยกกับญี่ปุ่น อ่ะต่อเลยถ้างั้นอะ Justify War Goal หาเรื่องแม่งเลย หนึ่งร้อยแปดสิบวัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้าวัน อันนี้ก็ no faction กูหาเรื่องต่อเนื่องครับ คอสตาริกา สามร้อยกว่าวันเอารีบรีบกดเลย จะได้ไม่เสียเวลา นี่อะไรปานามา โอ อ้ออ้ออ้อ ปานามาห้าร้อยกว่าวันกดเลย Justify War Goal อิรักเสร็จแล้วเหรอมา อันนี้ประเทศนี่มันปานามาคาแนลเอาของเรานี่หว่าโอเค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  Justify War Goal อิรักเสร็จแล้ว อิรักอยู่ไหนนี่อยู่นี่ เฮ้ยญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นมันขึ้นฝั่งตรงนู้นแล้วมาตีทางนี้เลยฮะ ขึ้นฝั่งตรงแถวอิสราเอลป่ะตรงนี้เยรูซาเล็มอ่ะขึ้นฝั่งตรงเยรูซาเล็มแล้วมาตีทางนี้เลยตีซาอุทางนี้ ไม่เป็นไร กูขี้เกียจขึ้นฝั่งเนี่ยกูจะเดินทางนี้ อ่ามาอิรัก Justify War Goal Call Allies ไหม Call ด้วยมาเฮ้ยโอ้โหลืมไป ลืมไปว่าถ้า call แล้วมันจะกระตุก อ่าช่างมันเถอะ มันจะกระตุกตอนที่มันเรียกพันธมิตรมาช่วยสู้อ่ะ โอเคไป เนี่ยเดี๋ยวคอยดูกระตุกกันใหญ่เลยกูไม่น่าคอเลยเพราะกูสู้ไหวอยู่แล้วนะ เอ้ย หมดยัง หมดแล้วได้กดทีเดียว อ่าอิรักก็เข้าร่วมกับ อยู่ในอาระเบียเรียบร้อย ซึ่งก็ควรอยู่นะ เพราะว่าโดนเราลุกราน ไหวปะโอ้โหอิรักไม่ธรรมดาว่ะโหดกว่า โหดกว่าฮอนดูรัสเยอะเลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแค่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ดันเข้าไหม โอเคสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ดันไม่เข้านะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง อ่ะคุณก็รู้ว่าถ้าเราดันไม่เข้าเราจะทำยังไง <laughs> ดันไม่เข้าใช่ไหม เออ เออเข้าไหมล่ะฮะ เข้าไหมล่ะ โอเคครับไม่ยากละ เรียบร้อย เจอนิวเคลียร์ขู่เข้าไป Free America Empire เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยว Free America Empire นี่นะอ๋อเป็นการประณาม They break against Communist They will break against this basic communist Free America Empire must do what it has protect itself เหรอ โอเคเนี่ยตีกูเลย แล้ว Free American Empire อยู่ไหนวะ ตัวประเทศมันอยู่ไหน <laughs> โดนเราแย่งประเทศมานะฮะอเมริกัน เข้าไป ญี่ปุ่นบุกทางนี้อยู่ เราบุกทางอิรัก อ้าว อังกฤษนะครับ Union of Britain ยอมแพ้แล้วได้ไงอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ แผ่นดินใหญ่ เอ้า ญี่ปุ่นโดดร่มไปยึดแผ่นดินใหญ่มันเหรอ เยสเคโด เมื่อไหร่เนี่ย โอ้เราช้าไปครับ เราวางแผนจะโดดร่มเข้าไป แต่ไม่ทันนี่ไง ทหารพลร่มเอ่อเยอรมันเห็นไหม เตรียมจะโดดร่มเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ทันนะครับไอ้ญี่ปุ่นเอาก่อน ไม่เป็นไรครับ ไหนดูเปอร์เซ็นต์ดิ ญี่ปุ่นโอ้ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของเราอ่ะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โอเคไม่เป็นไร เร่งทำผลงานครับ ตอนที่แบ่งเค้กเราจะได้ได้เยอะหน่อย ดัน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  ญี่ปุ่นมันดันแบบดุไง มันเอานิวเคลียร์แบบหลายลูกอะอ่ะ กูต้องถล่มแบกแดดแล้วครับ แบกแดดดันไม่เข้าครับ แบกแดดดันไม่เข้า อ้าว ทิ้งนิวเคลียร์ไม่ได้ครับ เพราะอะไร เพราะฟ้าไม่เขียวเหรอ ฟ้าไม่เขียว ทำไมฟ้าถึงไม่เขียว อ๋อ เขียวแล้ว เมื่อกี้ผิดพลาดครับ เขียวแล้วครับตอนนี้ เขียวแล้วก็ อ้าว ทำไมไม่ได้วะ มันต้องได้สิ อ๋อ static bomb เราไม่มา ไม่มา เครื่องบินทิ้งระเบิดเราไม่มาครับ เดี๋ยว เครื่องบินทิ้ง tactical นี่ไง static bomb เอามานี่ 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 มานี่ เอามาทางอิรักนี่ อ้าว อัลเบเนียเสร็จแล้ว มานี่ มานี่ static bomb สิบลำ เอามาสิบลำที่เตหะราน เราจะมาทิ้งนิวเคลียร์แถวนี้ จัดใหม่ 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 อ่า อย่างงี้ ไป ดามัสกัส ซีเรียก็เข้ากับศัตรูนะ <laughs> พูดอะไรวะ <laughs> โอเคฮะ ซีเรียก็ต้องโจมตีด้วยนะ เราไม่ใช่จะโจมตีอิรักอย่างเดียว ซีเรียก็ต้องตี ซีเรียก็ต้องโจมตี ฟ้าเขียวแล้ว เครื่องบินทิ้งระเบิด โอ้โห ตรงนู้นมาแล้วครับ ญี่ปุ่น อ่า นี่ เครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เราก็มาแล้วเหมือนกัน เราดันแบกแดดไม่เข้าครับ ตี ตีแบกแดดไม่เข้า เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งบอมใส่แบกแดด มา แบกแดด แบกแดดว่าไง ประชาชนชาวแบกแดด บุ้ม กลายเป็นโกโก้ครันช์ อร่อยรสช็อกโกแลต แสงสว่างนวลตา ได้ปะล่ะ ได้ดิ เรียบร้อยแบกแดดโดน ตัดขาดแล้วครับ ดามัสกัสตรงนี้ เข้า โอเค ซีเรียก็โดน แบกแดดก็โดน โอเค อิรักโดนแล้ว เรียบร้อย